ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่ขอฝากร้าน Boost Shop บริการขายแอปดูหนังพรีเมียมราคาประหยัดราคาสบายกระเป๋า มีแอปให้เลือกมากมายใครสนใจพี่จะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับผม และในคอมเมนต์ก็มีนะครับผมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับทุกคน ก็สวัสดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky เอ็กซ์ ดี กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ Roblox กับแบบ Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับผมตัวรันที่พี่ใช้ในวันนี้ก็คือตัวรันเดลต้านั่นเองทั้งตัวรันแล้วก็สคริปต์นะครับผมก็อยู่ใต้ล่างคอมเมนต์เลยก็ไปกดเอาในนั้นก็ได้เลยนะครับทุกคนก็อันนี้จะเป็นหน้าตาสคริปต์เลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันกันคร่าวๆกันดีกว่าทุกคนว่าสคริปต์นี้สามารถทำอะไรกันได้บ้างนะครับผมเปิดมานะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ auto farm level นะครับผมนี่ auto farm ต่างๆก็จะอยู่หน้านี้เลยนะครับทุกคนต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับแท็บการ setting ในการฟาร์มนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ต่อไปนะครับผมก็เป็นการทำหมัดต่างๆนะครับผมนี่มีทุกหมัดเลยนะครับทุกคนเจหมัดก็มีนะครับต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับไอเทม quest นะครับผมไอเทมไหนที่ทำด้วย quest อะไรแบบนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะครับทุกคน ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับซีเวนทะเลนะครับประมาณนี้เลยต่อไปก็เป็นการนำเผ่า V สี่ นะครับผมแสดงสถานะ full moon หรือว่าก่อรับนะครับผมประมาณนี้เลยต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับ auto dojo นะครับผมก็ทำเผ่ามังกรนั่นเองนะครับทุกคนทำได้ทุกขั้นเลยนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมฟังก์ชันก็ครบๆนะครับผมต่อไปก็เป็นการ ลงดันทำผลตื่นนะครับทุกคนก็ทำได้ทุกด้านเลยนะครับผมที่เป็นผลตื่นนะครับต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับ พี วี พี ราคาหัวนะครับผม ก็จะอยู่หน้านี้เลยทุกคนมาเปิดใช้งานตัวนี้กันได้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมอีกก็เป็น teleport server นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ buy ซื้อของต่างๆภายในเกมนะครับผมนี่ buy food นะครับผมต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับ shop นะครับผม นี่ซื้อของได้เหมือนกันนะครับผมซื้อพวกหมัดดาบอะไรแบบเนี้ยก็จะอยู่หน้านี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับผมเองก็เป็นการ rejoin เซิร์ฟพอเซิร์ฟนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูความเรื่องความไวในการฟาร์มกันดีกว่าทุกคนพี่ก็ ขอเลือกเป็นนี่กันทุกคนฟาร์มเลเวลนะครับผมคลิกไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็จะไปรับ quest ให้เราแล้วก็จะเริ่มฟาร์มให้เองอัตโนมัติเลยนะครับทุกคน เป็นไงบ้างครับทุกคนกับสคริปต์ที่พี่มาแจกในวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย